สอนศาสตร์ม.ต้นอัปเดตเนื้อหาใหม่ติวกันเน้นๆมีวิชาอะไรบ้างไปดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์เรื่องเลขยกกำลังตอนที่หนึ่งโดยพี่ซุปเค วันอังคารวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องพลังความร้อนตอนที่หนึ่งโดยพี่ลูกตาล วันพุธวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง grammar ตอนที่หนึ่งโดยพี่กิฟต์ วันพฤหัสบดีวิชาภาษาไทยเรื่องคำบาลีกับคำสันสกฤตโดยอาจารย์กอล์ฟ วันศุกร์วิชาสังคมศึกษาเรื่องสลัดรัฐธรรมนูญโดยครูป๊อป เตรียมลุยกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รับชมสอนศาสตร์ได้ทุกช่องทางของ TruePlookpanya และอย่าลืมมาเข้าเรียนกันนะครับ